ก็วันนี้ก็เป็นงาน Summer Wonderfest นะครับของทาง CentralPattana นะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่หน้าร้อน
ครับ
ที่สุด
อ่า
ของประเทศไทยเรานะครับ ก็เขาก็มีอะไรต่างๆ
<laughs>
มีแคมเปญมากมาย มีของกินมากมายนะครับ ใครที่ ช่วงหน้าร้อนนี้อยากจะหาซื้อของใช้ในช่วงหน้าร้อน หาซื้อเสื้อผ้าหรือว่าหาของกินในช่วงหน้าร้อนก็อย่าลืมนะครับผม
เออ
มาเดินที่เซ็นทรัลทุกสาขานะครับผมแล้วก็ centralwOrld ด้วยนะครับ
เออ
เรียกว่ามันยาวๆถึงประมาณเกือบสามเดือนเลยเนาะเที่ยวได้
ถึงพฤษภาเลยถึงพฤษภาเลยก็บอกว่าเขาแบบมีอะไรดีๆมากมายบอกอย่างนี้แล้วกันก็อย่าพลาดไม่อยากพลาดไม่อยากให้พลาดนะครับ
ครับ จ้า
อ่า
อ่าเอาเรื่องเพลงของเราก่อนนะ
อ่ะกับ อ่ะอ่ะอ่ะเพลงของเราก้าวก่ายสองวีก็หนึ่งจุดล้านหกวิวแล้วเป็นไง
เออเพลงเพลง เออ
ครับ
บ้าง
ก็ดีใจดีใจผมว่าเพลงนี้ก็ผมชอบมากผมชอบเพลงนี้มากแล้วก็ดีใจที่ทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนแบบไปอีกนะครับ
จ้ะ เออ
อ่า
ก้าวก่ายนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ
เหมือนมันไปขยี้ใจคนลืมยากอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
คนแบบไม่ move on
เออ
ไอ้พวกคนไม่ move on เอ้
อ่า
แต่เหมือนเพลงของกิ้นนี่มันทำหน้าที่ของมันได้ดีมากในการที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมขอบคุณ
เออ
เออ
มากครับ
กับความตั้งใจของเราการทำงานทำเพลงนี้แล้วพอมันออกมาแล้วผลกระแสตอบรับมันดีขนาดนี้กิ้น
ก็ดีใจนะเพราะผมว่ามันก็เป็นอีกอีกโหมดหนึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยเล่าเรื่องอ่าในในแง่มุมนี้นะแง่แง่มุมคนที่แบบเหมือนแบบพูดยังไงดีอะเจ็บช้ำอะเจ็บช้ำแบบไม่รู้จะทำยังไงดีแบบมันแบบใจมันยังแบบมันยังไปไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเองที่ที่ที่มีโอกาสได้มาเล่าความรู้สึกของของคนที่ยืนตรงนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันแล้วเราก็ชอบวิธีการของมันด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ทุกคนก็ชอบเหมือนกันครับ
จ้ะ อืม
มันอินไหมตอนร้องกิน
เออร้องไห้เลยเหรอเราไม่ move on
กินพักสิ
กินไม่ต้อง move on โลกกินไปต่ออ่าเออ
ฮะ อ่า ครับ
ปีนี้กะเอาอีกไหมเอารางวัลนักแสดงเอ้ยนักร้อง
อ่า เออนักนักร้องนักร้อง
โอ
เอาอีกไหม้
ยไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นหรอกพี่
อ่า
ก็ถ้าถ้าถ้ามีใครให้เราก็ขอบคุณที่เขาแบบ
เออ
ค่ะ
อ่าเห็นคุณค่าให้คุณค่าเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราก็เป็นมดตัวเล็กๆที่แบบ
อ่า โอ
อีกแล้ววันนี้แล้ววันนี้
ทำงานแบ้บมีเรื่องราวเรื่องเล็กๆของคนตัวเล็กๆที่อยากจะเล่าออกไปถ้ามีใครที่แบบชื่นชอบเราก็ดีใจครับ
เออส่วนเพื่อน
เออพี่กิน plan plan เพลงอะมันจะปล่อยทุกเดือนไหมกินหรือว่ายังไง
ก็อาจจะไม่อาจจะไม่ทุกเดือนครับอาจจะเว้นแบบบางเพลงก็อย่างอย่างช่วงก่อนก่อน
อืม
Daily Magic ของปีแล้วมันก็จะนานหน่อยเพราะว่ามันมันปิดบั้มก่อนใช่ไหมครับแล้วมันเริ่มบั้มใหม่ก็จะเว้นแบบนานเลย
จ้ะ จ้ะ
อย่างอ่า Daily Magic มาก้าวไก่ก็จะประมาณ สองสาม เดือน
อืม
จ้ะ
สองเดือนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ
ของบั้มนี้ก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน
ค่ะส่วนคุณพีพีเขาก็จะเตรียมชนแล้ว
เสนอตัวไปเลยเสนอตัวไปเลย
ตัว เออ เขาแบบ
แต่ตีม
มาแซบนะรอบ
อะไร
เออ
นี้เขา
นะ
เออว่าเพจ
มาแซบนะรอบนี้
พรุ่งนี้เขาปล่อย
เพจอยู่แล้ว
เอ็ม วี แล้วนี่
เอ
เอ็ม วี เขาเนี่ย
อ่า
โอ้โหแบบ
เราเห็นแล้วใช่ไหม
เราเห็นแล้วเหรอลูก
โอ้
เห็นไปนิดนึง
อ่า
คือเขาจะให้ดูแล้วเขาบอกว่าให้เก็บแบบความรู้สึกไว้ทำ reaction
อืม
อ่
อืมอ่า
แต่เราแบบเราเราเราพอจะรู้เรื่องมาบ้างคือเพลงพี
า อืม
พี นี่แบบต้องบอกว่าเศรษฐีนี
เออ
อ่า
เศรษฐีตัวจริงเพราะว่าเขาแบบ
อ่า
ทุ่มทุนกับการ comeback ครั้งนี้ของเขา
อืม
ครับ
เออ
เผ็ดจริงไหมพี่บิวกิ้น
เออ
อะไรนะฮะ
เผ็ดจริงไหม
เผ็ดจริงไหมเผ็ดจริงไหม
เผ็ดเผ็ดจริงไหม
เผ็ดจริงไหม งั้นงั้นน่ะ
อันนี้เราเราฟังเพลงเขาแล้วใช่ไหม
เราชิมกันเลยเออ
ฟังแล้วครับฟังแล้ว
เป็นไงเป็นไง spoil
เออ
ฟังแล้วก็
หน่อย
ก็เสนอตัวพี่
เออ
อ่า
พรุ่งนี้ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
อ่า
ให้ให้เอก
อ่า
เอ็ม วี ล่ะเราทราบไหม
อ่าก็ว่าโฉบไปโฉบมาอยู่แถวนี้เมื่อกี้
พระเอก เอ็ม วี ในเขาเขาประกาศไปยัง
ยัง
ยัง
ยังแต่อ่า
ยังใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ไหม
อ่า
เนี่ยทุกคนชอบมาทุกคนชอบมารีดข้อมูล
อ่า
จากผมเนี่ยก็ก็ ก็ดีนะผมชอบผมชอบ
อ่าอ่า
อ่า
ผมชอบ
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใคร
ไม่รู้เลยเนี่ย
อ่
อ่า
ผมไม่รู้เลยจริง
า
แต่ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะ
ๆทุกคนรู้เหรอ
อ่ารู้หมดแล้ว
ผมไม่รู้เรื่องจริงผมไม่เล่นโซเชียลผมไม่เล่นโซเชียล
อ่า
อ่า
เพราะว่าครับ
ในส่วนของชุดเขาอะเรามีส่วนช่วย
อืม
approve อะไรไหมคะ
ไม่มีเลยเราก็ปล่อยให้เขาแบบชอบแบบไหนเขาก็ใส่แบบนั้นแล้วเขาก็แบบ
เออ อ่า อ่า อืม
เป็นตัวเองเต็มที่ครับผม
อ่า
ถ้าเขาเปิดเยอะก็ไม่เป็นไร
เปิดเยอะก็
อ่า
แล้วแต่อ่าก็แล้วแต่ฮะตามชอบ
เสียงดูห่วงเสียงดูห่วงนิดนึงนะ
อ่า
ไม่มีตามชอบเลย
อ่า
แต่ธีมเพลงเราก็ใกล้เคียงกันนะคนหนึ่งก้าวไก่คนหนึ่งเสนอตัว
ฮะ <laughs> เขาผมปล่อยก่อนนะผม
อ่
เออ
ปล่อยก่อนแต่ว่า
า
เออ
เขาอะตามผม
อ่า
อืมเออ
อ่า ก็ ดีแล้วผมว่าเพลงนี้มันก็มีความเป็น พีพีอยู่สูงนะครับแล้วก็เหมือนว่าผมว่าเป็นอีกเพลงนึงที่
จ้ะ
ที่ผมว่ามัน represent ความเป็นตัวเขาได้ได้ได้ชัดมากทั้งทั้งในมุมของเรื่องที่มันเล่าแล้วก็ในมุมของอ่า
อืม
โครงสร้างของเพลงเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนื้อร้องทำนองอะไรเงี้ยหรือการ
อืม
arrange ต่างๆก็รู้สึกว่าดีใจที่เขาแบบ happy กับงานของเขาครับ
เดี๋ยวรอบหน้ามา recap กันเนาะ recap แบบว่าแบบเป็น
ว่า
เออ
ยังไงตัว
เสนอตัว
ตัวเสนอตัวยังไง
ยังไงแซ่บยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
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 รอบนี้มันจะมีท่าไหมกิน
อะไรนะฮะ
อ่าอ่า
เขาเขามีท่าไหม
คราวนี้เราก็ใส่ก้นนะ
เนี่ยกดดันหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอะไรพูดได้พูดไม่ได้
กินจำ เออ เออกินจำได้ทุกท่าเลยนะ
ก็
แสดงว่ามีท่าประจ
เออ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้เลย
เออ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนสายตรง
แล้วสัก
อาจจะมี
อ่า
อ่า
อาจจะมี
อ่า
หรืออาจจะ
อ่า
ไม่มี
อ่า
แต่ก็อาจจะมีนะพี่
เออกินซ้อมแล้วใช่ไหมลูกซ้อม
ฮะ
ซ้อมซ้อมซ้อมแล้ว
ไปแล้ว
อาจจะซ้อม
ท่าเต้นอ่า
หรืออาจจะไม่ซ้อมก็ได้
อ่า
อาจจะซ้อมแล้วก็ได้
อ่า
อ่า
นี่
ำแต่ทางที่ดีคือฟังคู่กันไปเลยก้าวไก่และเสนอตัว
อาจจะฟังคู่กันก็ได้หรืออาจจะฟังเพลงเดียว
อ่าอ่า
อ่
ก็ได้
อ่
า
เออ
า
บิวกิ้นเล่าให้ฟังหน่อยพี่พีเขามีความสุขกับการทำงานเพลงนี้ยังไงบ้าง
อาจจะมีความสุขก็ได้หรืออาจจะไม่มีความสุขก็ได้
อ่า
ก็ผม
เออ
ผมว่าเขา happy นะผมว่าเขา
จ้ะ
happy เพราะว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่า
อืม
อ่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าหมายถึงว่าพี่ๆทำไมแบบเว้นนานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพี่ๆเขาเป็นคนที่ที่
ครับ
ค่อนข้างต้องการความเป็นตัวเขาลงไปในเพลงสูงมากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่า เห็นว่าหายไปแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้หยุดนะเขาก็พยายามหาเพลงอ่าหาคนทำงานแล้วก็พยายามหาวิธีการใหม่ๆหาตัวแบบเพื่อที่จะ
อืม
represent ตัวตนเขาให้เต็มที่แล้วก็แบบอยากจะสร้างมาตรฐานที่มันดีขึ้นเรื่อยๆของตัวเขาเองอะไรเงี้ยผมก็เห็นเห็นเขาก็พูดถึงการทำเพลงหรือว่าอ่า
จ้ะ
อยู่กับการทำสิ่งนี้อยู่ตลอดก็ดีใจที่ในวันนี้เขาเจอจุดจุดนี้แล้วเขาก็
อืม จ้ะ
พร้อมจะกลับมา เขย่าวงการความแซ่บอีกครั้งหนึ่ง
เออ จบได้ดีต่อ
อะไรประมาณนั้น
เรื่องส่วนส่วนเรื่องหนัง
หลังเออ
ครับ
ส่วนเรื่องหนังหลายคนหลันมากก็แบบเหมือน
หลานมาก
บิวกิ้นเนี่ยลดน้ำหนักเยอะเหมือนกันสิบกิโล
สิบโลใช่ไหม
ครับ
เออสิบกิโลเล่าให้ฟังหน่อย
ประมาณไม่จริงๆไม่ถึงประมาณเก้าจุดกว่าๆครับเก้าจุด
อ่า
เก้าจุดเก้า
เก้าจุดกว่า
เก้าจุดห้าอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆมันเป็นยังไงทำไมต้องทำปั๊มขนาด
ก็จริงในเรื่องก็จะเป็น ตัวเอ็มเนี่ยเขาจะเป็นคนที่อ่าเหมือนกับว่าเป็นเป็นคนที่ติดเกมอะครับติดเกมแล้วก็ นึกสภาพว่าเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่บ้านทุกวันไม่ออกจากบ้านไม่มีเพื่อนไม่สังคมไม่ได้สนใจการกินข้าวกินน้ำอะไรขนาดนั้นหมายความว่าก็จะโฟกัสอยู่กับการเล่นเกมเลยซึ่งหมายถึงว่า
จ้ะ อืม
ตอนแรกอ่ะก็มีการคุยว่าเออ อยากจะอ้วนหรืออยากจะผอม
จ้ะ
อ่า
อยากจะบวกหรืออยากจะลดอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
เออ
เออ ลดดีกว่าเพราะว่ามันมัน
เราดีกว่า
น่าจะเหมือนกับว่า เข้ากับบทมากกว่าอะไรเงี้ยตอนที่เราคุยกันคุยถึงบทเลยเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคก็เลยเริ่มค่อยๆค่อยๆเอาน้ำหนักลงแต่จริงๆแล้วอาจจะดูไม่ค่อยออกเพราะว่ามันค่อยๆค่อยๆแล้วพอจบแล้วผมก็เอาขึ้นมา
อ่า แล้วขั้นขั้นตอนในการทำมันยากไหมกินในการที่เราจะเอาลงไปเก้ากิโล
ก็ก็ ก็ไม่ค่อยยากนะจริงๆผมว่ามันก็มันก็
อ่า
ก็คือ cardio แล้วก็คุมอาหารอะไรเงี้ย
อ่า คือเราดูแลตัวเองอยู่แล้วประมาณนี้อยู่แล้ว
ก็ก็มี มี มีนักโภชนาการอะไรเงี้ยก็เป็นเทรนเนอร์อะไรเงี้ยเขาก็ช่วยช่วยจัดตารางอาหารให้ครับแล้วก็จัดตารางออกกำลังกาย
จ้ะ ครับ อ่า กล้ามหายไหมกล้ามหายไหมซิกแพค
อะไรนะฮะ
กล้ามไม่หายนะ
หายไหม
ตอนนั้นก็หายไปบ้าง
อ่
อ่าแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้
ฮะ
า
มาแล้ว
แล้วตอนนี้สิ
บิวว่าเหรอ
อ่า
มันก็มีคืนมาบ้าง
อ่า
อ่า summer นี้ summer นี้เอาเลยไหม
แต่เวลาที่ผมมันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงนะมันเหมือนมีผมรู้อยู่คนเดียว
เออ
แบบไม่ค่อยมีใครแบบทักหรือไม่ค่อยมีใครแบบเห็นความแตก
เออ แล้ว
เออ
ต่างเท่าไหร่
แล้วจริงๆเวลามันลดไปเพื่องานในระยะที่มันแบบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบกับร่างกายหรือว่าอะไรไหมตอนนั้น
ฮะ ก็ก็จะมีมึนๆบ้างนะเวลาตัดน้ำตาลอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาหิวๆก็จะมีแบบ
อืมอืมอืม อ่า
ง่วงเหนื่อยเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าผมไม่ได้
อ่า
ผมไม่ได้แบบใช้เวลาสั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่าอย่างอย่างของหลานม่านี่ผมถ่ายประมาณ
อืม
กรกฎาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มเอาลงกุมภาผมก็ค่อยๆเอาลงละค่อยๆค่อยๆเอาลงมาก่อนทีละแบบสองโลสามโลอีกสองโลสามโลอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆสะสมมันจะได้แบบไม่เครียดมาก
อ่า อืม จ้ะเออ ตอนนี้ขึ้นมาเท่าเดิมหรือยังลูก
ตอนนี้เท่าเกือบจะเท่าเดิมละ
เกือบเท่าละ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาประมาณ ห้าห้าโลได้
อ่า
อ่า
ครับ
เอาอีกไหมต้องขึ้นอีกไหม
ก็
หรือเท่านี้หล่อแล้ว
กลัวกลัวมันจะมาทางอื่นนะ
อ๋อเป็นวันแพ็กเหรอลูก
<laughs> ใช่ฮะ
อ่า แต่คุณกาชิ
<laughs> อ่า
confirm ว่าตอนนี้แก้กล้ามกินแน่นมาก
ใครครับ
มีคนมา confirm กับบอกพี่
บ้
อ่
อ่
า
า
า
มันใส่อย่างนี้มันจะเห็นได้ยังไงล่ะ
ก็ต้องเปิด
อ่าเออต้อง
ฮะ
ไหมลูก
เปิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันมีเหตุผลมันมีเหตุผล
อ่า
เออแต่แต่แต่ summer ทั้งทีนะกินน่าจะมีบ้าง
อ่า summer ทั้งทีเหรอเดี๋ยวขอไปคิดก่อนขอไปคิดก่อน
อ่า
มีไหมมีแบบคิดไว้ว่าอยากถ่ายเก็บไว้
เออ
ถ่ายเก็บไว้เหรอ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
มันยังมันยังไม่ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบ
อ่
อ่า
มันยังต้องมันยังต้องไปอีกไปเรื่อยๆ
า
จริงๆถูกเชียร์ไหมคนรอบข้างพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเชียร์ให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยๆ พีพีเขาไม่ค่อยเหรอถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาก็จะมีชวนไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
เออ จ้ะ
หลังๆเขาไม่ค่อยมีใครแบบ
เร่ง
บังคับอะไรผมนะหมายถึงไม่ค่อยมีใครแบบชวนผมไปทำอะไรแล้วหลังๆผมแบบเริ่มแบบ
ค่ะเออ <laughs> ไม่มีคนโทร
ไม่ค่อยมีใครคบไม่ค่อยมีใครแล้วแต่ละคนเขาก็แบบไปมีสังคมอะไรกันผมก็แบบ
อ๋อลูก เออ
ตั้งแต่จบหนังมาก็เริ่มจะไม่มีสังคมจริงๆแล้ว เราเล่นเราเล่นครับ
<laughs> อันนี้ <laughs> พี่ก็เชื่อแล้วนะ
ฮะ
เออ
ก็อ่ะ
เออ
อ่ะแต่แต่แต่ไม่แต่ไม่กี่วันจะต้องเดินทางไปจีนแล้ว
ให้ฝากเนาะ
ใช่ครับก็อ่า
คอนเสิร์ตที่นู่น
week หน้าครับ week หน้า
ปีหน้าฮะ
week หน้า
มีโปรเจกต์อะไรเลย
ความความพร้อมขนาดไหนแล้วกินกับการ
ก็จริงๆตอนนี้ ผมว่าต้องได้สักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่อ่า
อืมฮึ
run through ต่างๆแต่หมายถึงว่าโชว์ทุกโชว์ก็
อ่าฮะ
ซ้อมเสร็จหมดแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
อย่างโชว์นี่คือซ้อมไปเสร็จไปจากที่นี่เลย
เสร็จจากที่นี่ครับต่อไปที่นู่นก็จะมี
อ่าฮะ
มีไปดูอ่า blocking ใส่ blocking ใส่ที่จริงแล้วก็มีไป
อ่าฮะ
จะเป็นเรื่องของการ test ระบบทำ sound check ต่างๆ
อ่าฮะเรากังวลไหมว่าเรื่องระบบ sound check หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าเออพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเราเลยที่นี่มันต้องสมบูรณ์แบบจริง
ก็มีก็มีบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็ขนทีมไปหมดทั้งทีม sound ทีมวงอ่าแดนเซอร์หรือแม้กระทั่งทีม
ๆอืม
production อะไรเงี้ยก็ก็ขนไปหมดครับ
อ่าเพราะหลายๆหลายครั้งคอนเสิร์ตใหญ่ของกินมักจะเจอปัญหาเรื่อง
ตื่น
sound เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆอะไรเออเออ
มีบ้างมีบ้างผมว่ามันเป็นปัญหาแบบ ทั่วไปเลยของของอ่าของศิลปินหลายๆท่านก็อาจจะเจอเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่านี่แหละมันคือ
อ่าฮะ
มันคือความสนุกที่เราจะสุดท้ายแล้วเราจะเราจะ handle กับมันยังไง
แก้
อ่า
เราจะแก้หามันอะไรพูดไม่รู้เรื่อง
อ่า
แก้ปัญหามันยังไงอะไรเงี้ยครับ
ว่าไง
ตื่นเต้นไหมกับการต้อนรับของแบบแม่ๆทางโน้น
แต่
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เพราะเขาน่าจะจัดเต็มนะ
ครับผมตื่นเต้นมากเพราะว่าอ่าเมืองแรกที่ที่ฝูโจวก็ก็ ประกาศไปแล้วขายบัตรไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ฝูโจวก็จะขายบัตรพรุ่งนี้ครับ
แล้ว นี้อ่า
เออ
ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ผมว่า
อืม
ทุกครั้งที่ไปไปโชว์ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเวลาเราไปประเทศจีนอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราได้รับการต้อนรับ อย่างดีแล้วก็ได้รับ
จ้ะ
เหมือนพอเราไม่ได้อยู่ที่นั่นการที่เราไปแล้วมีคนมาขนาดนี้เหมือนว่าเขา
เออ
เขา การที่เราไปมันมีคุณค่ากับเขาจริงๆแล้วการที่เราไปเรารู้สึกว่าเขาก็มีคุณค่ากับเราจริงๆเช่นกัน
พรุ่งนี้จะเกิดปรากฏการณ์ช่วงชิงบัตรจิ้นกันอีกไหม
น่าจะ
ไปนะฮะ
พรุ่งนี้จะมาเกิดปรากฏการณ์ช่วงชิงบัตรจิ้นกันอีกไหม
โอ้สาธุสาธุนะครับผมก็จริงๆก็ไปอยากเจอทุกคนอยากเจอทุกคนนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอทุกคนในทุกๆที่ครับ
อืม
อย่างที่มีแบบอยากเตือนแฟนๆไหมเรื่องบัตรอะไรเงี้ยบางอย่างช่วงเพราะว่าหลังๆคนจะโดนโกงเรื่องบัตรกัน
อืม อืม
เออ
เยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบฝากอยากให้ระวังกันได้ไหม
ก็ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็น เป็นเป็นเรื่องที่มันมีหลาย ๆ จุดที่ที่มันอาจจะ มีช่องโหว่ให้มันเกิดการอ่า ทุจริตกันได้ง่ายเลยเนี่ยครับยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบหรือว่า ถ้าดีที่สุดก็คือซื้อจาก ต้นขั้วเลย
อ่า
ก็จะดีที่สุดหรือไม่ว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อซื้อต่ออะไรเงี้ยผมว่ามันก็ ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงอะไรเงี้ยอยากจะให้เหมือนกับว่าเช็คเช็คให้ดีจริง ๆ เป็นคนที่เหมือนกับว่าไว้ใจได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าหาข้อมูลถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบโกงกันก็จะได้แบบดำเนินการได้อะไรเงี้ยครับก็ฝากทุกคนระวังตัวกันให้ดีครับผมช่วงนี้มิจฉาชีพระบาด
เออ
เออโอเคค่ะขอบคุณนะเดี๋ยวนะขอบคุณครับ
ค่ะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่กิ้น insert หน่อยลูก กินหมด mini heart กล้องพี่หน่อยลูก
กินกินถอยหลังหน่อยเออโอเค
อ่า
ครับ
เห็นภาพสมัยก่อนหน้า ลงหน้าดีมาก
ใช่
ผิวสวยใช่ไหม
ฉ่ำมาก
ลงหน้าฉ่ำมากผิวสวยเออ
อืมเออ อุ้ยเดี๋ยวก็จะไม่ถ่ายรูปกินเลย
ได้ครับ
รูปคู่เหรอคะ
ลืมไม่ใช่กินพี่กับพี่ไอ้กินโอเค
ได้เลยพี่หนุ่ม
ขอบคุณครับ
สาม
เอาอีกคนนึง เอาที่เดินไป ลูกพี่หมิวว่า เออน้องลูกหมิว
กินค่ะกับกินข้างล่างกินข้างล่างนี่หน่อยค่ะ
ได้เหรอ ใช่ นาง
ฮะ
เอออันนี้คือหาเสียงหาเสียงโอเคครับพี่กิ้นขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ไปเลยลูก ใครนะใช่การ์ดดูแลกินมาตลอดเลย
บ๊ายบาย
ฮะ